บรรยากาศหลังเลิกเรียนนะคะ
เออ
ตอนนี้เรามาตกปลากัน ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
เออ
<laughs>
เบ็ดกอมือ
ตอนนี้มีอยู่สามี3-4 คนนะคะ
มันดึงล้อ มันดึงล้อเรา
อันนี้คุณครูเป้แล้วก็คุณครูยุทธนะคะ ส่วนใส่เสื้อสีส้มขาวนะ อันนี้คุณครูทีม นี่นะคะ กำลังตกปลา ดูนะคะว่าใครจะได้ก่อนกัน มากี่โมงคะครูเป้
5:30
5:30ตอนนี้กี่โมงแล้วคะ
จัก
<laughs> จัก
ว่าสิไปตอกบัตรซั้นเดะ
ดูซิมีอะไรบ้างอยู่ในนี้ อันนี้คืออาหารปลานะคะ อันนี้ทำยังไงเหรอ
ซื้อ
<laughs> ซื้ออะไร มีอะไรผสมบ้างคะนี่
ไม่รู้เหมือนกันซื้อมาค่ะ
เอาเหรอ มันเป็นสำเร็จรูปแบบนี้เลยเหรอ
ใช่แล้ว
ถ้าจะเป็นขนมปังปะ
ขนมปังผสมกับอะไรไม่รู้
หอมจัง
ชิมดูดิ
น่าชิม เหมือนขนมปังกับ เหมือนสาหร่ายเลยนะ อันนี้เพิ่งมาตกนะคะ
กินแต่จอน
เกิน มันอยู่นี่อีหลีติปัง
โอ้อันนี้หลุด
อิหยังหลุด
โฟม
โฟมยัง เกือบงามๆ
ไปดึกษาหลังห้องศิลปะเองวะ อืม
เพื่อนอยู่นี่มันบ่นั่นบ่ ปกติมันนั่น
ล้างมือกัน หยัง
จะขึ้นไปมันตอด
ตอนเราหยุด
หลังใด
หลัง
ยาวหลังใหญ่เนี่ย
แม่นหลังยาวของอ้ายกำลังจอด
ปลาน้อย
กำลังล่อกินโฟม
<coughs> จะได้กินบ่พู้นแหล้วปลาลาดพริก มาแหน่เด้อมาแหน่เด้อ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เบ็ดหกหลังพู้นเดะนี่
อันสีส้มๆนั่นใช่ป่ะนั่น ใช่ไหมเป้ ใช่ไหมเฟน อันส้มๆนั่นใช่ไหมนั่นแม่นบ่
น่ะ ไม่ใช่ ใบไม้ตัวน่ะ
เอาใบไม้
ปลาหน่อย จากการตอนนี่คือปลาหน่อย ที่มาเดียวค่ะ
จ้ะ
เอามีดมานำสิ
เก็บได้มั้งฮันนี่
มีดหนูเนี่ยเลยใช่ไหมคะ
มีดเอามาฟันแป้ง
น้องเมี่ยงน้องเมี่ยงหนูตัวนั้น <laughs> ใช่ค่ะ
เหรอ เข้าอยู่ด้วยเหรอแป้ง
น้อง
ทำไมทิ้งอ่ะ
น้องเมี่ยงอยู่แถวบ้านน้องปอหนูกับน้องปอใช่เอาไว้นั่นก็ได้ไม่เป็นไร
เหรอ เฮียตีบ่ออกไหม ว่ามีน้ำหนัก
สิบ่ส่ำนี้บ่นี่
นะ
มันก็สิบ่ส่ำนี้
มันเบาไหม อืม
เสียงปลาติ
ก็เหรอ
รอปลามากินเหยื่อนะคะ
เราอยู่นี่มันกินวะเนี่ย ถ้ามันกินเลย
เอาใกล้ๆเนี่ยเหรอคะ
แป้ง ถ้าพี่ได้ปลาให้พี่หอมแก้มไหม
ค่ะ ไม่พี่ทีมาเป็นถ่าย
เอา
YouTube อยู่
ถ่าย YouTube เลยเหรอ
ใช่หอมต้นนึง นั่นนะพี่ทีม กินหรือยัง ยัง
ถ้าปลากินให้พี่หอมแก้มไหม
ไม่
โอ้แป้งนี่ไหม เดิมพันกันมาเร็ว
อย่าฟ้าว
เป็นถ่าย YouTube อยู่ดู
มันรออ้ายยังวะ
เอาเหรอ
โอ้ยดึงสวนมันนี่
ต้นหอม
ต้นหอมเหรอ
ยาสค่ะ
ต้นไม่ได้หอมที่นี่อาจจะหอม
<laughs>
แป้งทำอยู่ช่อง YouTube เหรอ ไม่ทำช่อง OnlyFans เหรอ
ไม่เอาค่ะ
ทำ OnlyFans ไหมล่ะที่พี่จะเป็นนักแสดงให้
ไม่เอาค่ะ
เหรอ
เป็นครูทีมนะคะนั่ง ตกปลา
พี่คิดค่าลิขสิทธิ์นะแป้ง
หน้าตาดีมากค่ะ <laughs> ใช่ค่ะหน้าตา
หน้าตาดีมากเลยเหรอแป้งประชดพี่หรือเปล่า
ทำไมมันดูดกินเบิร์ดหรอบอกคุณ
บ่ล่ะ
<laughs> หน้าตาดีมากก็รอเก็บลิขสิทธิ์ หนูไม่ได้ไปชด <laughs>
อืม
ตกใจเสียงหัวเราะหนูละมั้งพี่ทีมหนูนะมันเข้ามาใกล้เอาไปไกลหนูนะว่า
เหนื่อยแล้ว
<chuckles> หนูหัวเราะเสียงดังปลาไปอยู่ตรงกลางแล้วมั้ง
ตรงนั้น
ตรงไหนคะ <chuckles> เสียงหัวเราะแม่มด
มาหลอกกินเงี้ยเฮาแหมหยุด
ถ้าฝนตกนี่จะขึ้นไหมคะแม่นี่ ปลาเขากินเหยื่อไหมคะเวลาฝนตก
กินสิ คนยังกินเลย คนยังกินข้าวเลย เมื่อยแล้ว
ปวดแขน
<laughs> แป้งตกไหม
ไม่ค่ะ
พี่จะเอาเบ็ดให้เอาไหมตกไหม
ไม่ค่ะหนูกลัวทำเบ็ดพัง
เหรอ
หนูเคยแต่ตกปลาไอเบ็ดไอ้นั่นอะเบ็ดไม้ไผ่ธรรมดา
เหรอ
ใช่ค่ะ
เออ เกี่ยวอีกแล้วบาดอีกแล้ว
ปลายังก็มือ
อืม
เป็นตาแสบเนาะ
เอาบ่ปั่นไปกินกับนมเบิ่ง
<sighs>
ขนมปังคือกัน
มื้ออื่นเช้าสิบ่ได้กางเต็นท์หากันบ่เพี้ยน <chuckles> เอาละเด้อติ ได้เวลากางเต็นท์แล้ว พี่ทีมเอาเบ็ดมากี่ลังคะเนี่ย
หลังเดียว เอาไหมเอาเป็นพ็อปถ่ายรูปไหม
ถ่ายคลิปก็ได้ค่ะหนูถ่ายแล้วนี่หนูเอารองเท้าเพื่อนมาใส่
เหรอ
ใช่ค่ะ รอคอยความหวัง <chuckles> เข้ากับมิวสิกเพลงอันนั้นนะ เพลงอะไรนะที่ว่าอันรอยายสาหรืออะไรชื่ออะไรนะ
เฮาสิได้กินปลาลาดอีกบ่ล่ะหยุด
ยังวะ
ได้คือเก่าล่ะเพื่อน
พูดหมุงมันบอลเออดึกใส่ปากมันเป๊ะก็ตีแม่นเลยวะ
ก็กาแล้วเนาะ
โอ้ตีแม่นคัก
พูดอ่ะป้านบอลอยู่ข้างคุณ
โอ้มีเงียถือหัวมันสักตายแล้วกันเลย
เอ้ย
เนาะ
ถ่ายเลย
มันก็ขึ้นบางเงียลงอีก
ถ่าย YouTube เหรอไลฟ์สดเหรอ
อ๋อนี่ปลา ไม่ค่ะไม่ได้ไลฟ์สดแบตหนูจะหมดหนูก็เลยไม่ไลฟ์
เหรอ
ก็ถ่ายคลิปเอาไปลงเฉยๆนี่ อ๋อเอาอันนี้มันเป็นปลาปลอมเนี่ย
เขาเรียกว่าเหยื่อปลอมไม่ใช่ปลาปลอม
ปลาปลอม เอาพี่ทีมแล้วมันจะนั่นน่ะมันมีอันนั้นไหมมีอะไรข้างในไหมอะ
ไม่มีมีเบ็ดไงอยู่ข้างหลังมันอยู่ตูดมัน
คือได้เลือก
หลอกไง 7 บาทเอา
มันก็จะเห็นเป็นเหยื่อแล้วมันจะมากินใช่ไหม
ใช่ คิดว่าเป็นกบจริงมันก็จะกัดกัดแล้วมันก็จะติดเบ็ด แม่ไม่เคยตกเหรอ
ไม่ค่ะ มีแต่นั่งดูเฉยๆ ไม่ได้มานั่งนี่ มีแต่เอาเหยื่อกุ้งเหยื่ออะไรอย่างเงี้ยนะพี่ทีมเหยื่ออะไรนะไส้เดือน หนูว่ามันไม่คาวแล้วมันกิน
อืม
แค่เห็นมันก็อันนั้นแล้วใช่ไหม
เป้เป้ เป้ดึงมาเป้ เดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ไหนพี่ทีมลังไหนอะ
วัดสวนเบิดแห้งเลยจวดเลย เอาไหม อีหยังคือเฮ็ดจั่งซั้น
เบาแท้
โอ้ยเงือดไหลาย
เสียงอะไร
เสียงนก
นกกระเว้าแต่
โครเอล
เอาห้องพี่นาฏก็ติดแอร์แล้วเหรอ
ติดแล้วค่ะ
โอ้ติดแอร์ทีละห้องแป้งติดยัง
ยังค่ะ
ทำไมไม่ติดอ่ะ
ไม่ร้อนเท่าไหร่
เหรอ
ธรรมดาเย็นๆค่ะ
อืม
กลางคืนเปิดหน้าต่างนอนเลย
เอาเมซี่มาเมซี่มา
เดี๋ยวสิวัด ปลาเขาแล้ว
ไหนพี่
สายนี้
ไหนพี่ยศหนูไม่เห็นพี่ทีม
เมื่อกี้มันขยับ
อันไหนน้องไม่เห็น
เมื่อกี้มันขยับแล้ว
อันนี้เหรออันนี้เหรอคะ
เดี๋ยวรอให้มันกินใช่
แบตเตอรี่เหลือ 10% แค่นี้แหละ เดี๋ยวไปถ่ายใหม่นะคะ บ๊ายบาย
นี่แหละเล่นทั้งวัน
<laughs>
บ๊ายบายใคร
บ๊ายบายทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ
เหรอเขามีคนดูด้วยเหรอ
มีแหละเนาะ
ไม่ใช่ดูตัวเองป่ะ
เอาไหม
ไม่
ดึกมันไหมหยุด
<laughs> นี่แหละอาศัยพี่ทีมคนหน้าตาดีนี่แหละค่ะ
เหรอ
ใช่เนี่ย
พี่คิดค่าลิขสิทธิ์นะถ้างั้น
ใช่ ถ้าคนดู ถ้าคนดูเกินร้อยก็แสดงว่า พี่ทีมหล่อ แต่ถ้าไม่ถึงร้อยแสดงพี่ทีมไม่หล่อ
ถ้าเกินร้อยให้อะไรพี่
ให้หอมหนึ่งต้นค่ะ
โอ้
อ่ะหนูให้สองนะ
เออให้แล้วนะ
สองต้นค่ะหอมสองต้น
สัญญาแล้วนะ
ใช่ค่ะ ได้
เออคืออยู่ช่วง
ชอบรองเท้ามากเลยอ่ะ เดี๋ยวจะทำท่าเซถลาไปบ้านหลังนั้นแล้วจะถือรองเท้ามา กล้องกระตุกกระตุกตึกตึก บ๊ายบายค่ะเราเจอกันใหม่
ซื้อใหม่ได้แล้ว iPhone ซื้อใหม่ได้แล้ว
โอเคค่ะ บ๊ายบาย